ลงมาอีก ค่อยลงมาค่อยๆไหลลงมาค่อยไหลลงมา
มาอีกไหมลงอีกไหม อยู่หรอบ่
ลงเลยลงเลยคนจังบ่ต้องออกแห้งเนี่ย
ไหลมาไหลมา เอาเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงแจ๊บจะเพิ่มไหม
อันนี้มันหลุด แก๊สดึงไหมแก๊ส
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันจะลงมาอีกอยู่ดิ
แมน
ลงมาอีกลงมาอีกจะเสียลงไง
แก๊สดึงไว้ไหมแก๊ส ไม่ห่า
ลงมาเลยให้ล้อมันตกหลุมพี่
ถอยมาถอยมา
มาอีกหน่อยนึงมาอีกหน่อยนึงมาเข้าหลุมดิ
อีก
พญายแดงเราอยู่ไอ้นี่เลยเด้นั่นขี่รถเราลงขี้ตมนี่
เดี๋ยวอย่างเดียวว่ามันต่ำมันสิเนาะเหล็ก
กันลงมันมันบิดบิดหัวจะลงมา
มาอีก
เอาถอยมาอีกเพ่ง
กับพี่พอดีถอยมาอีก
มาอีก
เอาอีกเดี๋ยวต้นเสือกสติขึ้นสูงกว่านี้ก่อน
บอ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 บ่ต้อง
บอบอ ดันไว้ซอยนั่นเออ
ถอยมาถอยมา
ไปมาอีกหน่อยนึง
อ่า
อีก
อีก
อีก อีก
อีก
มาโลด
อีก ให้มันลงมาเลย
อีกอีก
มันค่อยบ่ได้ออกแห้งแหมอีกอีก
พอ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 
เออ
โอ้ยกันมาอีกพอดีได้นี่อีกหน่อยนึง
ถ้ามันลงตามมันสิพอดีเนาะเอาเพ่งลงมาอีก
นั่นเห็นบ่
ไปอีกไปอีก อีกอีก
เออ
อีกนายหนึ่ง เออ
บ่พอจะเตียหรอ
นี่ล่ะมัน
มันลงหลุมแล้วบอกว่ายังฆ่าอยู่
อีกหน่อยนึงสินะ
พอพอพอ เออเหยียบคานไว้เหยียบคานมันลงมา
เออ
อีหลี
ล็อกเบรกมือแล้วพอแล้วทำนี่แล้ว
เออนี่เห็นบ่แนวบ่ได้ออกแห้งนี่แหม่
ล็อกเลี้ยว
โอ้
เอาไว้ยังท่านได้กินอยู่นะเบียร์แก้วไม่นี่
เออจากพลังกินอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นหวัง
กินเบียร์แก้วไม่ก่อน
เย็นจังไดเพิ่นสิฟ้าวไปขุดเงีย
มึงบอกแก้วมาเนาะบักฮาม จากเหลียวลืม
เอาพุ่งมาเดี๋ยวแก้วมา
โอ้ยกูบอกกับเจ้าทีแน่
อ้าวครับเอามาแล้ว
โอ้ยแล้วกินรถเขาว่าน้ำหัน
ว่า
เพิ่นสิเอามาเฮ็ด
กูวางแผนไว้สามมือเลย
เป็นเตาเผาถ่าน คนอื่นเขาพากันขนโอ่งดีพะเยนี่ขนโอ่งแตก แถมบ่แถมใส่ใยแมงมุมให้อีกโอ้ แน่นอนแน่นอน
หาบ่ได้ดิโอ่งแตก
โอ้แสดงว่าบ่แตกดอกครับนี่ขี่มาฮอดบ่นี่ บ่แตก
มามา
อีกอีก
เบาเบาเบารถยิงนางโอ้องยิงนางมามาอีก
อีก อ่าตรงมาตรงมาขึ้นขึ้น อีกอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
พอพอพอ
หย่อนแสงเนี่ยจักหน่อยเด้อครับนี่
ไม่มันติดสั้นแห้งเอาเสียลงยากเลย
เปิดฝาท้ายก่อน มันสั่นแห้งเราก็เดินหน้าไม่ก็เลยตัว
เรือลงบวกบวกเอาบวก
เอาอันทั้งนี้ลงในขี้ตมเด้อ ใต้ดิน แล้วก็เอาเอาปากมันหันมาพี่ ให้ให้คุยกันตกลงกันให้เข้าใจว่า
เอาปากขันมา
เออทางมันทางมันเอาปากหันหน้ามันตก หรือจะหันตะวันออกกับว่า
แก้เสือกแก้สติก่อนเดี๋ยวแก้
แต่แต่ตะวันออกมัน หันปากมันตะวันตกเออ
เออว่าตำลงบ่ได้
ทาง
หรือจะหันแล้วถ้าหันปากไปทางคุณก็ได้
ทางแตกเอาลงดินเลย
เออทางแตกเอาลงดิน
ปากมันยามมันเท่ากับปิด
มันไม่มันมีฝาปิด
เอาฝาโอ่ง
เผาทานเออฝาโอ่ง
แต่แต่ว่า
แต่แต่ เข้าใจกันไปกันว่าความหมายเป็น
แต่มันยากตอนนี้ล่ะ
ลงไปแล้ว
มันลงบ่ได้เด้นองค์
เดี๋ยวลงไปยัง
เดี๋ยว
เอียง
แม่นบ่บ่
เอียงเอาสะพาน
เฮ็ดจังไดมันก็ลงบ่ได้ถ้ามันบ่มีน้ำ
ก็
เอียง
อันนั้นมันของเก่ามาจากพุ่น
เดี๋ยวเราไปเอียงเอียงรถเอาสะพานลงเลย
โอ้เลยว่ะ
อันนั้นมันของเก่ามาจากพุ่น
โอ้กูละฟังกูละฟังบ่หลวงเข้าใจยาก
ลงไปเนี่ยของเก่า
ตาย
เออ
เอาน้ำไหมน้ำไหม
เอาน้ำไหมโอ้
เออ
ไว้คักว่ะ
ตัว
ผมสิเอียง
เอาไปหยอดไปหยอด
จ้างไม่หยอดไม่แล้วเนาะสะพานมาเกาะนี่
อันนี้มองไม่นี่มันเป็นหมองเก่าดินี่
ครับครับครับ
หยอดหยอดหยอด
อ่า หยอดหยอดหยอด
เดี๋ยวจะค่อยถอยเข้ามาเขาสิเอียงเอาสะพานลงไปเอาสะพาน
ยายมันต้องเดินหน้าไปอีก
เดินหน้าไปอีกเดินหน้าไปอีก
ไหนลงง่ายๆเด้อมัน
พอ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  พอบ่วะตั้นแห้งบ่
แล้วแม่นล่ะพอดีแล้ว
ใส่รถเดี๋ยวลงมาไปใส่นี่ นี่ดุม
อย่าอย่าอย่าเพิ่มอย่าเพิ่ม
ปากมันสิลงมาทั้งพี่กับสร้าง ปากสิมาทั้งพี่กับสร้าง
เอาปากมาตามันตก
เออคือว่าเขาจะดันดินกองนี่มาถม
โอ้
เป็นพวกของโยนที่นี่
ดันดินกองนี่สิ
ครับดินกองนี่
คนว่าดันเด้อ
บ่ดันเด้อไผมึงบ่ดันไผสิมาดันน่ะ
รถไถก็มาล่ะ
เออมึงต้องรับผิดชอบ
ก็ว่าสิมาเอาดินลงซื่อๆ
มาเอาโอ่งลง
โอ่งลงซื่อ
อ้าวเสียวลงได้บ่นี่
คือลงเลยเบื้องบวกนี่ก็ดีคือน้ำยาสูบนี่เด้อ
เอา
บ่ถ้าถอยรถลงมาติดนี่สิลงง่ายเลย
ไม่ตัวหน่อยบ่ได้มาอีก ตัวไหน
โอ้ยแดงว่ามี บ่ ตราบใดบ่มีหม่องทำแบบนี้เอาลงบ่ได้หรอก
แม่นบ่ได้
มือลงเบิดแล้ว
มันต้องถอยรถลงมาเลยนี่
มันสั้นดิ
มองหามันเข้ามาบ่ได้มันแบ่ง
นั่นเด้ของนั่นเด้ได้ว่าท่านนั่น
มันแบ่งหมู่อยู่นี่พอถอยรถลงมาเลยบ่ได้เฮ็ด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 หยังก็เฮ็ดสั้น
ถอยรถลงมาดากมันตกนี่มันติดนี่แล้วก็ตะลุดลงเลยง่าย
จะรูดลงมานี่จังเอา บัดว่าล้านเจ้ารถไถลากขึ้น รถไถลาก
แมนนี่รถไถดันเกตลงมานี่หน่อยหนึงนี่ลงง่าย
ดันดันดินลงมาก็หน่อยนึง แล้วก็ มันก็ทีนู่นมองมองคนว่างอง
ตัวให้พ่อใหญ่แดงแล้วเอารถลงมาติดแหม แต่ก็มันก็ดีเด้
คอยลากรถ
กูสิย่านหยังรถไถกูก็อยู่นี่
ไม่รถ
บ่มีเรื่องยากกับกูเด้มีแต่ยากกับสูเด้อ เดี๋ยวมันกูมวนครับ
เฮ็ดจังไดก่อน เกียร์ต้องมาก่อนจะตั้งถอยไปอัพลงมามัน
แม่นแต่โอเอาโอ่งมาลงผีเลยมันค่อยง่าย
ที่เราจังเอาเปิดท้าทายออกยัง
เออไหลลงง่ายๆนี่บ่ต้องได้ใส่ฮอดไม้
สูงได้เล็กกว่าที่นี่คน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 อัน ยันบ่ไหวเด้เพราะว่ามันปล่อยแห้ง
ยันโอ่งนะ
ย่างขี้ไรให้ดากอยู่หัน
เอาไป ดีกว่ากิ้งลงลง โอ้ตัวนั้นตัวนั้นตัวกิ่งลงไหนเดินนะลงไป
อ้ามันสิทำ
ทำดีเลย
อ่านเอาอ่านเอาอ่านช่วยกัน
เดินหน้ารถออกไปเอาลงนี่คนเอาคอยหลายคนพันนี่คอยครึ่งเอา
ไปละเพ่งตัวไม่เพ่ง
ทำไมอยู่หันทำไมอยู่นี่
มันบ่มีโต๊ะครับอีกนี่
โอ้ตัวไม่เฮาอยู่หุ่นบ่ <laughs> มาไล่สดว่าจะจับให้โทรศัพท์อ่ะ
หาไปหาไม้ไม้
ไกล
อ่า
ไม่อีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวกูไปหามา มันจะเดินรถนอกนาวไปเพ่งเดินหนารถไปอีกครับสอกนึง ไปหลายกัวสอกก็ได้เดี๋ยวกิ้งเอา ขอให้ลุงทีลาบได้
อ้าว ไม่มันสิบ่มื่นบ่
เอาสเตจดึงซอยเอาอีกอีก
ไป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 อีกไปอีก
พอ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  พอพอแกพอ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 เปิดฝาท้ายออกเลย เปิดฝาท้ายยัดยัดของนี่ค่ะ
บ่ได้
บ่ได้หลวงแต่มันปุ๊บเปิดฝาท้ายเขาไม่ไปค้ำตัวนั้นมันสิพังฝาท้ายแล้วเนี่ยน่ะ
ไปทางเขามันสิบุก
เออ มันสิบุบเลยได้ตัวนั้น
มันบุก
ทำมาบัดนี้เขามีไม้ตอนนี้ต่ออยู่เด้ล่ะ สิบ่ได้บ่
มาได้เด้
บ่ฝาท้ายแหมมันสิบุบแหม
มันไหลมันบ่มีหม่อง เพ่งไปอีกเด้เพ่ง
ฮะ
ไปอีกมันหลายคนกึ่งเอากิ้งเอา
เปิดยังเนี่ยเขาบ่ได้เปิดยังดีเนาะ จะก็เปิด
ไปอีก
อันนั้นเลยเริ่มเลยแหละ
จะสอกนึง
เดี๋ยว
พอพอเพ่งพอ
เออ
อ้าวมาเด้อครับมาเบิ่งเอาองค์ลงนี่เฮา
ว่าได้หรอกเอาทางแตกขึ้นต้องเอาทางดีลง แตกขึ้น
นี่ละ
เอาไว้ไกล เฮ็ดคือเบิกเล็กว่ามันสิบ่ดีกว่าโอ้ยเฮ็ดคือข่อยว่ามันง่ายแล้วแต่ก็เอาลองมึง
ว่ากันไปห่อนหันมันตูดลงมา
เอารถเหยียบมาปราบลงจะหน่อยถอยรถเข้ามาเพราะว่ามัน นี่ข้อด่างมันจำจำลงมานี่จะเหตุมันยานเขาเอาองค์มาอยู่บ่ จะสีปาดลุงบ่ท่าน ถ้าปาดเอารถนี่ออกดันลุงมึง
ปาดเขาบ่ล่ะเฮ้ยจังสิ
เขาเขาภาษาดินครับ
เขาปาดลงมานี่ค่อยถอยรถลงมาติดนี่
เพ่ง เอารถรถนี้
ถอยรถลงมาโลดรถพญแดงบ่เป็นหยังดอก
รถออกทางซ้าย
เอาเอารถลงพื้นเอาลงพื้นดีก่อน
บ่บ่บ่แม่นเอา อันรถไถเข้ามาสรุปลงไหน
แล้วค่อยค่อยมาเอา
เนี่ยลมมื้อนี้ก็มาได้ตัวละหลวง
พูดมาติดขนามึงเห็นบ่ นั่นมันขนามึงน่ะเห็นขนาขนาขนานั่นล้อขานั่น มันหักพอดีมันหักมันติดกับต่อน่ะมัน
อ่าครับนี่
เพ่งเดินหน้าไปลบรถนะมี
หักก็ได้
วิเคราะห์การเอาโอ่งลงครับเดี๋ยวจะเอามาเผาถ่านครับ
รถถอยมามันเสียนี่บอล
อ่ะไปเบิ่งทางรถก่อน
มันต้องหัก รถถังรถไถ
เออรถไถนั่นล่ะ
รถไถได้อยู่รถบ่ได้มามารถไถมา
รถไถมันมาได้แต่ว่าพี่มาบ่ได้ รถปิกอัพมาได้บ่
รถไถมันต้องดันในทางพุ่นลงบัดนี้
เออ
ดันพุ่นดันพุ่น
มันก็ดังๆนะคุณก็ต้อง
อ๋อ
ออกซ้ายไป
วัดตัวว่า
รถไถน่ะมันมาได้
ทำ
หลวงในเงี้ยแล้วบ่
บ่
เอาไปยังเราหูของที่แล้วนะ
ใส่ล่ะ
ถอยมาเพ่งถอยมา
เบ็ดหกสิบหลังกูเสียบที่เดียวเมื่อสับหัวโอ้ย เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่ามันจิเป็นแนวใด
เดินหน้ามาพี่เดินหน้าพี่
เอา
ก็เดินหน้าออกซ้าย
ไปเลย
หาเกียร์ถอยบ่พ่อบ่ อืออือ เนี่ยถ้าเขาถอยเกตลงมาพี่เขาเอาดากลงนี่ก็ว่างลงพลิกลงเทียเดียวเลยได้เลย เพราะโอ่งแตกก็อยู่ฝั่งนั่นแหม
นี่ถอยถอยมานี่นี่ นี่ ถอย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 ดากมาถอยดากมามันดึงก้อน ถอยดากมาก่อนเอามาดึงก้อนนี่ปาดปาดได้แต่กระดาษลงเลย
มันดึงอันนี้มันอัน
เออดึงมันแตกนี่ก้อน
เอาตัวทักบอกเราบอก
เอาครับเอารถไถมาแล้ว
เนี่ย กล้องสองเครื่องนี่
ถอยไปดึงดึงดึงก้อน อีกอีกอีก
เอารถไถมาเฮ็ดทางครับ
อีกอีก
ไปมา
อ๋อนั่นละมาดึงดึงก้อน
วางลง
ถอยไปอีกถอยไปอีก
ซับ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 
ไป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  ครับจะได้กินลงหลายตัวแล้วล่ะ นับอีกนับอีกถอยไปอีกถอยไปอีก
<laughs> แล้วมีเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวหลัวขึ้นครับ
อีกอีกอีก
อีกอีกอีก
อีก อ๋อนั่นละมามันลงเลยเลย
เออ
อ่า มาดีดันลงมาเนี่ย
ได้แล้วครับ ดูแล้ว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  อีกอีกหน่อยนึง
เสียแต่ไอ้แดงเขาขับรถไปไงลงกี่ต้มแน่ล่ะบัดนี้
ไปมา
อืม
เออนั่นละ พอแล้วพอแล้วนาลง
พอพอแล้วมีพอแล้ว
เออเขาเปลี่ยนได้หล่อหลังก็หล่อหลังก็เปลี่ยนมายา
อย่างนี้ว่าหนาเขาจะไม่ร่วม เอาไว้สิได้อยู่คือว่าอีหลีบ่
ถอยลงมาปุ๊บ โอ่งกับสไลด์ลงมาปุ๊บว่างปุ๊บ กิ่งลงโอ้ยพลิกลงได้เลยเหรอ นาน
อ่า
ครับ เอารถมาเลย
มาเลย
เอารถมาโหลด ซ้ำซ้ำนี่ก็ได้ดอก
เบิดประโยชน์แล้ว
เบิดประโยชน์แล้วเอา
อ่าอย่าว่าจะมาถมอีก
ถอยรถขนโอ่งมาบัดนี้
บ้านเขาเอาองค์ไปพัฒนาเจ้าของเอาองค์แตก มาหน้า
เอาโอ่งแตกมาหน้า
อืม
เพ่งมาเดียวเกี่ยวมาก
โอ้ย
อามเลย
กูนี่เฮ็ดงานนี่เนาะ
เกี่ยวว่ามามึงกินจังไดบากัน
แต่เขาพ่อใหญ่นะ ว่าน้ำกันนะ
เฮ้ยกัน แก้วใส่ขวดมันไม่แก้ววะ
มาแล้วครับถอยโอ่งมาแล้ว เอาเด้อขึ้นไปประคองเด้อสิสไลด์ลงเด้อบัดนี้
ไม่ไม่ไม่ค่อยๆเด้อองค์องค์องค์สิลงเด้
เดี๋ยวเดี๋ยว เขาบอกเขาบอกอันนี้มัดไว้ก่อน
เอาเสือกมัดไว้ก่อนก็ดีเด้
มาอยู่มัน ปากไว้
บ่บ่บ่คนก็ดึงมาอยู่เด้อ
เอาเสือกมัดไว้ก่อนสั่น
เอาเสือกเอาเสือกไปก่อน
เดี๋ยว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 ดับเครื่องละดีแล้วมัดตั้งมัดตั้ง อย่ามันโอ้มันไหลลงก่อน
ไม่โอ่งมันสิไหลลงก่อนนี่เฮาสิบ่ได้เอาลงเด้
เฮาสิบ่ทันได้ออกแห้งเด้
เขาจะท่านหัวแข้งนะมันจะไหลก่อนนะ
เออ
มานามีมาขึ้นมากันนึงไหลก็ได้แข็งแรงนะ
เกี่ยวมัดเครื่องนี่มัดเครื่องกลางนี่แก๊บนี่
นี่มัดนี่ใส่ก็ตัวนี้
มัดกลางนี่มันจะสิปีอันนี้มัน
มามัดเร็ว
มามัดโอ่งไว้ก่อนครับ
มันไปค่อยหั่นกันไปค่อยหั่นมันก็สิย่านไหล
เอามัดพวกเนี่ย เอาเครื่องโอมหมด เขาจะเอาถุงคนนี้บ่กันวะ
เออ ดึงไม่อีกแน่นี่ข้างนี้
ครับไปวะ
พูดป้าไปหาอันนี้กับป้าวัน
เออ ยากแต่น้ำโอ่งแตก
อยากจะต้องโอแตกกูว่าให้เอากระเซ้าบ่เสื้อ
เออเดี๋ยวมึงเข้าบ้านบ่ยากหรอก
เอาถอย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เดินด่านด้วย มามามา
อ่าถอยมาถอยมา
ถอยมาถอยมา
โอ้หวดเฮียแตกแล้วครับ
เกินเกินเกิน
เบาๆเด้อ
ทางพี่ทางพี่มาทางพี่ ออกซ้ายนิดหน่อยมามาซ้ายมา ทางพี่อีกทางพี่อีก มาเยอะมาอีก
อีกอีกอีก
มามามา
อีก
มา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  เบาเบา มามามา
อยู่บ่ล่ะ
ไปอีก
ค่อยๆมาไหลลงมา
อีกอีก
อีก
ไหลไหลไหลอีกมีอีก
ไปอีก ค่อยๆไหลลงมาอีกหน่อย
มาเลยลุงเพ่งให้มัน ไปอีกเลย
อีกอีกลงมาลงมาอีก ค่อยลงมาค่อยๆไหลลงมาค่อยไหลลงมา
มาอีกไหลลงมาอีกไหม
ลงเลยลงเลยคนต้องบ่ต้องออกแห้งนะ
ไหลมาไหลมา เอาเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงแจ๊ดจะเพิ่มไหม
อันนี้มันหลุด แก๊สดึงไหมแก๊ส
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันจะต้องลงมาอีกอยู่ดิ
แมน
ลงมาอีกลงมาอีกมันจะเสียลงไง
แก๊สดึงไว้นี่แก๊ส ไม่ฮะ
ลงมาเลยให้ล้อมันตกหลุมพี่
เอาถอยมาถอยมา
มาอีกหน่อยนึงมาอีกหน่อยนึงมาเข้าหลุมดิ
อีก อ๋อ
พญายแดงเราอยู่อันนี้เลยเด้นั่นขี่รถแล้วลงขี้ตมนี่
พอพอพอ เดี๋ยวอย่างเดียวว่ามันก็ต่ำมันสิเนาะเหล็ก
กันลงมันมันบิดบิดมันจะลงมา
มาอีก
เอาถอยมาอีกเพ่ง
มันกับพี่พอดีถอยมาอีก
มาอีก
เอาอีกเดี๋ยวต้นเชือกสติขึ้นสูงไว้ก่อน
บอบอบ่ต้องบ่ต้อง
บอบอ ดันไว้ซอยนั่นเออ
ถอยมาถอยมา
ถอยมาอีกหน่อยนึง
อ่า
อีก
อีก
อีก อีก
อีก
มาโลด
อีก ให้มันลงมาเลย
อีกอีก
มันค่อยบ่ได้ออกแห้งแหมอีกอีก
อีกอีกอีก พอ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 
เออ
โอ้ยกันมาอีกพอดีได้นี่อีกหน่อยนึง
ถ้ามันลงตามมันสิพอดีเนาะเอาเพ่งลงมาอีก
นั่นเห็นบ่
มาอีกมาอีก อีกอีก
เออ
อีกหน่อยหนึ่ง เออ
บ่พอจะเตียหรอ
นี่ล่ะมัน
มันลงหลุมแล้วบอกว่ายังฆ่าอยู่
อีกหน่อยนึงสินะ
พอพอพอ เออเหยียบคานไว้เหยียบคานมันลงมา
เออ
อีหลี
ล็อกเบรกมือแล้วพอแล้วทำนี่แล้ว
ล็อกแล้ว
เออนี่เห็นบ่แนวบ่ได้ออกแห้งนี่แหม่
ล็อกแล้ว
โอ้
เอาไว้ยังท่านได้กินอยู่นะเบียร์แก้วไม่
เออจากพลังกินอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
เบียร์แก้วไม่ก่อน
เย็นจังไดเพิ่นสิฟ้าวไปขุดเงีย
มึงบอกแก้วมาเนาะปะคาม
จากเหลียวลืม
เอามึงมาเดินแก้วมา
โอ้ยกูบอกเจ้าทีแน่
อ่าครับ ลงมาแล้ว
เราเราขาอยู่
ขึ้นได้บ่เนาะ บ่ต้องบ่ต้องขับบ่ต้องเอารถไถดึงเด้อ
ขึ้นเลย
ใส่ความสามารถเนาะ
ปล่อย ปล่อยเอาโอ่งลงแล้วก็ให้เราเอาขึ้นเลย
อ้าวว้าว
ดีละ
เอาหนีแล้ว
เออ
หนีแล้วตรงตรงห้ามได้มากัน
ไปได้เตาอบใหญ่ๆ
เออได้เตาอบใหญ่ๆแบบหาเตาเตาอบ
หน้าบ้าน
นี่เจ๊ดึงให้ตีเขาดึงเขาต้องทุกคนไรน้ำเด้อมันมันเอาไปอยู่เด้
เออคนประคองไว้
มันยากขึ้นมันคือจะเอาอยู่อ่ะ
บ่ได้คลิปเลยข้าจะขับรถ ไอ้บักไอ้บักเล็กผู้เดียวว่าคลิป
บ่นี่ข่อยจับให้นามีเด้อนี่
เอาเล็กมีสองมือ
ข่อยมีสองมือว่ะ
พูดเพลงครับเป็นเห็บไปกู้ภัย
บ่เดียวหลายอาแก
สิบวิเบิกเอากัน
เออเอาเอาเอา มันว่า
นี่
บ้านเขาย่างน้ำโอ่ง
ได้แค่สิบวิได้คลิปเดียวก็พอ
เจ้าของย่างน้ำโอ่งแตกเฮ้ย
แม่พระยีดอนให้ยังนั่น
ตอนนั้นคืนหกชั่วโมงครึ่ง พอตอนนั้นลงจะไหนก็บ่ทันหู
มาหอดแล้วครับ
ก็ไม่จะหาวีบ่ล่ะ เขาจะมันจับเวลาดิจับเวลาหาวี
เดี๋ยวลงนี่แหละครับ
มันยังมาดึงไม่สิ
เพิ่นจะมาเห็น
สู้ปากไว้
เผาถ่านครับ
สู้ปากไว้
องค์กับองค์วัตถุโบราณครับโอ้ยของมีราคาเนาะเฮงเก่าเฮงแพง
คือเจ้าของนั่นล่ะ
เออเมียน
ยกเถาะเดี๋ยวสติ๊ก
เดี๋ยวผมไปย้อนไหนอยู่
ได้เรื่อย เดี๋ยวให้คนมาสู้ปากก่อน
เขาเขาไปกลางน้ำเขาไปกลางน้ำ
เขาไปกลางสองคน
น่าจะเขาไปกลาง
บอก ส่งคลิปไปนั่งแตนแน่ ว่า พอย่างน้ำโอ่งแตกอีก
นั่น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 ดันไว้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  ดันไว้
ลงเลยครับลงแล้ว
อ่าลงแล้วลงแล้ว
ช่วงกำลังลงครับนี่เขาลงยังไงนี่เขาลงยังซี่
มันก็ลงง่ายโพด
ลงแล้วลงมาลงมา
อีกอีกอีก
ผู้ดอน ถอย หนีพญาดอนถอยไปเอารถออก พญาแดงไป
ที่รถออกแดงเอารถออกเลย
เอายังได้จะขึ้นได้บ่นี่
เอาเอาลองเบิ่ง
เอาครับเดี๋ยวจะเอารถขึ้นแล้ว
ไปบ่บ่บ่ได้ครับมันขามัน
งางไปหลายงางไปหลาย
ง่ายมาก
เออ เออ
โว้ยให้เอาขึ้นโมเมนต์ให้เอาลง โอ้ขึ้นได้ของเราอ่ะ โอ้ ของแท้ว่ะ
จะลงปากปากแตกอยู่ทางไหน
นี่นี่ไว้ไว้มันเลยเดี๋ยวกิ้งไปทางคนจับไว้จับไว้
เอาคือขึ้นได้
โอ้ย
ว่าที่ขับลงที่ตมบ่แม่นตัวนี้
มุดปากไปทางบนไป
โอ้ครับมามามา
แตกลง
เอาทางแตกลง
วางลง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 ค่อยๆวาง
แตกความ
โอ้ยถ้าเป็นไปได้นี่
ดันดิตัวนี้ออก
เอาตัวนี้งุบลง
พอดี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 
เอาอีกเอาลง
นี่แม่เอาลง
เอาตู้ไปอีกนะเพียง
อ๋อนี่แม่หันมาลงลุกนี่เลย
บ่บ่ต้องถอยมองนี่มันสิลงพอดีปากมันสิเกยนี่
ท้องสร้างมันลง
แม่นบ่มันแตกปูได้ล่ะ
เอาถามว่าเสื้อไหนวะ
เสียงบ่แตกกูว่า แตกนี่มันแตกมันแห้งแล้วยากมันหยัง
เอาเร็ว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 
เดี๋ยวแตกเครื่องคอรอ
ไปเด้อไปเด้อ
ไปเด้อยายแดงเอ้ยของเจ้าเด้อบ่นี่บ่แม่นของข่อยดอกเด้
ดันไฟเด้อ
ไปเด้อ
หมุนหมุนมันตั้งใจบ้างหมดหมุน
ไปเลยเด้อ